สกอร์เท่าไหร่ดีวันนี้
ฝรั่งเศส 17-0 ครับ
โอ้โห ก็คือพี่อ้นบอกว่าอาร์เจนตินา 3-0
ตั้งแต่ครึ่งแรกด้วย
แล้วก็ครึ่งหลังเขายิงมาคืน 4
ใช่ 4-3 อะไรวะ
ขอบคุณพี่อ้นนะครับ
เชียร์อิตาลีมาตั้งแต่เกิด
ปีนี้มาไหม
ไม่มา 2 ปีแล้ว 18 22 ไม่มาเลย
ไม่มาเลย
อาร์เจนชนะ
วันนี้พี่มาใครครับพี่
มาคนเดียวเลย
อ๋อคนเดียวเดินทางมาคนเดียว
ใช่ครับ
คนเขาถึงไม่ชอบมึงไง คุณมาด้วยกันคุณ FPS
ผมมาคนเดียว
ขอบคุณเจ๊ครับ
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้ผมอยู่แถวนี้เลยฮะโรงแรมมณเฑียรริเวอร์ไซด์นะครับพระราม 3นะครับอยู่กันริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนี่ เฉียบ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 วันนี้ครับ FPSThailand ของเราครับก็มา co-project กับพี่นิค NR Sport Radio นะครับเรามาทำเหมือน WatchParty ฮะเป็น WatchParty ฟุตบอลโลกนัดชิงชนะเลิศครับที่กาตาร์นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เราถ่ายกันในวันที่ 18 ธันวาคมนะก็เป็นรอบชิงชนะเลิศนะครับแต่คิดว่าเทปนี้น่าจะ on หลังจากนั้นไหนๆก็มาแล้วครับก็เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศให้ดูว่าเรามาทำอะไรกันบ้างและบรรยากาศงานจะเป็นยังไงบ้างนะครับทาง FPSThailand ของเราก็จะมาทำถ่ายทอดสดนะครับแล้วก็ยิงออกช่องทางของ NR Sport Radio แล้วรวมไปถึงช่องทางของ FPSThailand ครับแต่คงไม่ได้มีฟุตบอลเข้าไปอยู่ในซีนถ่ายทอดสดเพราะมันมีปัญหาเกี่ยวกับลิขสิทธิ์นะครับตอนนี้ทีมงานเราก็กำลัง setting กันอยู่ฮะนี่ฮะ ตอนแรกบอกงานเล็กๆนะฮะงานใหญ่แล้วฮะตอนนี้วันนี้มีคนมาเข้าร่วมงานประมาณ300 คน เกินนะ นี่เก็บค่าบัตรด้วยนี่คนละ500 บาทเต็มภายใน3 นาทีว่ะโอ้ต้องขอบคุณ community ของ NR Sport Radio ด้วยนะครับส่วนทาง FPSThailand ของเราก็มีมาแจมๆบ้างครับค่าบัตร500 บาทเนี่ยก็จะ return เป็นอาหารไปด้วยนะก็คือได้มานั่งร่วมชมพร้อมกันดูแมตช์ชิงแชมป์โลกพร้อมกันนะครับกับอาร์เจนตินากับฝรั่งเศสเดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศให้ดูแล้วกันไปก่อนเจ็บขา
วันนี้เราอยู่ที่งานให้คุณดูบอลเป็นเพื่อนเราเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูว่าในงานมีอะไรบ้างบูธเด็ดๆเยอะไปกัน
ไม่ทักทายเจ้าของงานเลยเหรอเนี่ย
มึงไม่ได้บีบตอนแรกเลย
เอาอย่าเพิ่งทะเลาะกันสิ
ไปครับพี่
รายการอะไรฮะ
เป็นแบบภาพบรรยากาศของ FS
ไม่บีบสักอย่าง
ไม่บีบ
ไม่บีบอะไรเลย
ผมอยู่ข้างบนมันบอกว่าพี่ลงมาถ่ายก็คือลงมาถ่ายเลย
สวัสดีพี่น้องชาว FPS นะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้KirosZจมกองเท้าผมแน่
พวกเขาเยอะเลย
มันจะต่อยกูอยู่
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้เป็นบูธอะไรครับเนี่ย
อันนี้บูธของ NR
NR มีอะไรบ้างครับมี
สายคล้องแมส
ก็คือทั้งหมดนี่ฟรีหมดสามารถหยิบมาได้เลยอ๋อจำหน่ายละโอเคครับ
คุกกรอบของคุณ
ของพี่กุ๊กเองเมื่อกี้เรากินแล้วอร่อยดีพี่อาร์ตเดินถือไปเลย โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเรามาบูธที่2สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้เป็น
เป็นถั่วทองค่ะแล้วก็ปลาหมึกนะคะ
ถั่วทองใช่ไหมครับ
มี3รสแล้วก็เป็นปลาหมึกบด original ค่ะ
อ๋อก็คือเดี๋ยวดูบอลไปก็กินเล่นได้เลย
ใช่ อันนี้มีน้ำจิ้มให้ด้วยนะคะ ของ
ปลาหมึกย่างดูบอลมีปลาหมึกย่างคือเราไม่ต้องมีเรือแล้วมาย่างอันนี้คือเขาบดเรียบร้อยมาให้แล้วผมว่าเดี๋ยวตอนดูบอลแล้วก็มีเครื่องดื่มเย็นๆนะน่าจะได้น่าจะเข้ากัน
เครื่องดื่มเหรอเครื่องดื่ม
ได้ใช่ใช่พวกน้ำเปล่าอะไรเงี้ยกินคู่กันน่าจะดีใช่ไหมโอเคขอบคุณครับผมครับมาถึง Highlight เมื่อกี้เราตอนเดินเข้ามาเราก็ได้ยินเสียงกระซิบมาแล้วนะไม่ใช่กระซิบดิตะโกนเลยแหละว่าแบบเฮ้ยจุ่มไหมจ๊ะที่เด็ดแต่คือตอนนี้พี่โอกินป๊อปคอร์นอยู่ไม่ได้กินจุ่มไหมจ๊ะคือรอไงเพราะว่าคิวมันเยอะต้องรอสักครู่รอสักครู่
อ๋อรอรอรอ
ของดีของดีถ้วยเดียวไม่เคยพอ
เดี๋ยว
หมายถึงว่าอร่อยอะพี่ ให้น้อย
ใช่ใช่ กูโดนไล่ออกไม่กล้าพูดอะไรมากอะอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยไงเพราะว่ายิ่งอากาศหนาวๆจุ่มไหมจ๊ะตอบโจทย์
โอ้โหลงตัว
ถูกไหมเพราะว่าแบบซดน้ำร้อนๆเขาบอกว่าแจ่วนี้นี่คือใช้พริกนี่คือเก็บเฉพาะวันพุธเท่านั้นด้วยนะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันเผ็ดไง
อ๋อ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นบูธของทางโรงแรมมณเฑียรก็จะมีเฟรนช์ฟรายไส้กรอกทอดแล้วก็มี บาร์บีคิวพริกกันย่างกันแบบตรงนี้มีเนื้อย่างด้วยใช่ไหมฮะมีเนื้อย่างด้วย
อันนี้คือไส้กรอกทอด
ไส้กรอกทอดเฟรนช์ฟรายนี่คือน่าจะเป็นของที่ทุกคนรับประทานกันก็เลยหยิบไปกันซะหมดแล้วเมื่อกี้เราแวะไปดูบริเวณของกินเล่นเนื้อย่างของทอดกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูอาหารเมนหลักกันมันก็บอกว่าเด็ดเช่นเดียวกันอันนี้ก็จะเป็นบูธทีเด็ดเลยแหละถ้าเกิดคนรู้จักโรงแรมมณเฑียรก็ต้องรู้จักข้าวมันไก่มณเฑียรแน่นอนเขาบอกว่าอร่อยทีเด็ดขึ้นชื่อของที่นี่มาเดี๋ยวเรามาดูอีกบูธหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นแบบของแซมแล้วก็จะเป็นพวกแบบยำลาบไก่นี่มีป้ายแล้วมีป้ายแล้ว
มีปลาแต่ยังไม่มา
มีป้ายแล้วแต่ยังไม่มาเดี๋ยวเรารอข้าวต้มปลามาแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตอนช่วง4 ทุ่มตอนบอลเริ่มเนี่ยแล้วมีข้าวต้มปลากันร้อนๆตอนกลางคืนเนี่ยจะเด็ดแค่ไหนเมื่อกี้เราพาเดินกันไปทั่วแล้วของกินเต็มเพียบแล้วมาดูของเครื่องดื่มกันบ้างบอกเครื่องดื่มนี้ก็แบบว่าแน่นเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มเป๊ปซี่อะไรเงี้ยก็คือสามารถมาหยิบได้เลยผมหยิบได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
อันนี้กินน้ำส้มก็คือเดี๋ยวจะมีคนมาบริการตลอดเดี๋ยวเรากินก่อนว่าคุยเยอะแล้วคอแห้งไง น้ำส้มเลยน้ำส้มเลย มาครับทุกคนเมื่อกี้เราพาไปเดินชมแล้วคนเริ่มมากันเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปหาสัมภาษณ์คนในงานดีกว่าว่าวันนี้เขาเชียร์ทีมอะไรเมสซี่หรือเอ็มบัปเป้เดี๋ยวคนแรกเลยสวัสดีครับพี่กูสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ผมอยู่ธรรมชาติครับ
ธรรมชาติวันนี้เรามาดูบอลนัดชิงฟุตบอลโลกกัน
ฮะ
ก็จะมาถามพี่ว่าอาร์เจนตินาหรือฝรั่งเศสวันนี้พี่เชียร์ทีมอะไรครับพี่
เออ ผมเชียร์ฝรั่งเศสครับผม
เมสซี่
เมสซี่ยิงแต่อยากให้ฝรั่งเศสได้แชมป์ผมเชียร์ฝรั่งเศสไง
อ๋อก็ถ้าเกิดได้นี่ก็2
ใช่ใช่ใช่
สมัยติดเลยเป็นทีมที่ 3โอเค
สองสมัยติด เป็นที่สามผมจำไม่ได้หรอกว่าทีมไหนบ้าง
ของพี่กูมาสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาเชียร์แมนยูพี่
อะไรฮะ
วันนี้มาเชียร์แมนยู
ก็ลิซาโดมาร์ติเนสครับ
เอาโอเคก็เดี๋ยวจะมาถามพี่วันนี้อาร์เจนตินาหรือฝรั่งเศสวันนี้พี่เชียร์ทีมอะไรครับพี่
อาร์เจนครับ
แล้วถ้าเกิดสองคนล่ะเมสซี่เอ็มบัปเป้ให้ใคร
เมสซี่ครับ
เมสซี่วันนี้อาร์เจนตินาเลยวันนี้ทั้งคู่
แน่นอน
มาทุกคน
แน่นอน 3-0นะอาร์เจนอะ
พี่อ้ นบอกว่าอาร์เจนตินา 3-0 เดี๋ยวเราไป
ตั้งแต่ครึ่งแรกด้วย
แล้วก็ครึ่งหลังเขายิงมาคืน4
ใช่ 4-3 อะไรวะ
ขอบคุณพี่อ้นนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้ไม่ต้องบอกว่าเชียร์ทีมอะไรอาร์เจนตินาแน่นอน
ครับผม
ชื่ออะไรครับพี่
ฟอยครับฟอย
ชื่อพลอย
ครับผม
แล้วถ้าเกิดถามว่าเมสซี่หรือเอ็มบัปเป้
เอ็มบัปเป้ครับ
ยังไงก็เอ็มบัปเป้โอเค สกอร์เท่าไหร่วันนี้
2-1ครับ
2-1โอเคครับขอบคุณพี่พลอยมากครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ทั้งสองท่านสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับ ฝรั่งเศสชนะ
สวัสดีครับ GM Bank ฮะ
ครับ ชื่ออะไรครับ
GM Bank
ผมแบงกิ้งไนท์ครับผม
แบงกิ้งไนท์โอเค
ครับผมเป็นนักพากย์ฟีฟ่าอะไร
อันนี้พี่เบนเทน่าของเราเอง
เบเนทน่าฮะนักพากย์ฟีฟ่าอะไรสี่เหมือนกันครับ
โอเค ก็เดี๋ยววันนี้เรามีคำถามง่ายๆมาถามพวกพี่
ได้ฮะ
ครับ
วันนี้ให้อาร์เจนตินาหรือฝรั่งเศสครับพี่
เอาดีนะคุณเอาดีๆนะคุณบอกผมไม่อยู่นะ
ผมว่าฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
ผมว่าฝรั่งเศส
แล้วถ้าเกิดเมสซี่กับ
อ่ะ
เมสซี่กับเอ็มบัปเป้ให้ใคร
มันก็ต้องเอ็มบัปเป้อยู่แล้วครับถ้าฝรั่งเศส
สกอร์เท่าไหร่ดีวันนี้
17-0ครับ
โอ้โห ก็คือพับสนามบุกกันทีเดียวเลย
ถล่ม ใช่ใช่ใช่
ฮะ
เป็นพี่เบนบ้างหรือเปล่านี้สองทีมนี้ให้ทีมอะไรพี่
โอ้โหพี่เชียร์เมสซี่ละกัน
อาร์เจนตินา
อาร์เจนตินา
แล้วก็เมสซี่แน่นอน
ไม่แน่นอนมันเก่งทั้งคู่นึกออกไหมคือมันเก่งทั้งคู่ใครชนะก็เป็นไปได้คิดว่าไม่จบในเวลา
ถ้ามีเวลาสกอร์
2-1 1-1ในเวลาแล้วก็ไปหนึ่งลูกหนึ่ง
1-1 ขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับยินดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ปูเป้ค่ะ
พี่ปูเป้นะครับวันนี้เรามาดูบอล
ค่ะ
วันนี้อาร์เจนตินาหรือฝรั่งเศสครับพี่
ฝรั่งเศสค่ะ
ฝรั่งเศสแล้วถ้าเกิดเมสซี่เอ็มบัปเป้นี่ให้ใครคิดยาก
คิดยากค่ะ
ให้ทั้งสองคนโอเคแล้ววันนี้พี่เป้แจกวาร์ปได้ไหมครับ
ค่ะ บอกไอจีเหรอคะ
ครับได้จริงก็ได้
ค่ะ PPUUPPAAEE ค่ะ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวไปตามพี่ยูเป้กันได้นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ฮาร์ดกับพี่นิกด้วยนะครับสวัสดีครับวันนี้สัมภาษณ์กับเอเพสครับ วันนี้
สัมภาษณ์อะไรฮะ
พี่มาใครครับพี่
มาคนเดียวเลยฮะ
อ๋อคนเดียวเดินทางมาคนเดียว
ใช่ฮะ
นี่คนเขาถึงไม่ชอบมึงไงก็
อ๋อ
เอาทำไมอ่ะ
เป็นอย่างเงี้ยก็คุณมาด้วยกันคุณ FPS
ผมมาคนเดียว
ก็วันนี้เรามีคำถามง่ายๆก็คือถามพี่ทั้งสองคนถามพี่นิกก่อนว่าอาร์เจนตินาหรือฝรั่งเศสครับพี่
ครับผม อาเจนครับ
อาร์เจน
เชียร์เมสซี่
เมสซี่กับเอ็มบัปเป้นี่ให้ใคร
ความจริงเขาก็สุดยอดทั้งคู่แหละแต่ว่ามันเมสซี่มันจะได้เห็นแบบตอนจบหนังที่มันสมบูรณ์แบบอ่ะ
เออ
ใช่ใช่
เดี๋ยวถามพี่อาร์ตบ้างดีกว่าครับ
ถามว่าอะไรฮะ
อาร์เจนตินาหรือฝรั่งเศสครับพี่
จริงๆผมเชียร์ฝรั่งเศสมาทั้งทัวร์นาเมนต์เลยแต่ว่าพอมาถึงรอบชิงอ่ะอยากเชียร์เมสซี่อยากเชียร์อาร์เจนตินาครับ
ก็ตอบไปเลยว่าเมสซี่
ก็เชียร์อาร์เจนตินาถูกต้อง
มึงปูทำไมนั่นเอง
อ้าวปูมาไงว่าเราอ่ะชอบฝรั่งเศสอยู่แล้วแต่จริงๆอ่ะชอบทั้งคู่คิดว่าวันนี้น่าจะเสมอ
อ๋อโอเคโอเค
2-2 แล้วไปดวลที่จุดโทษอะ
นิสัยเขาอย่างนี้แล้วเขาชอบหลายอย่างแต่ส่วนมากชอบคนที่แบบ feel แฟน
โอเคขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากสำหรับวาร์ปของวันนี้ก็พี่นิกก็ NR Sport Radio แล้วก็ PR FPSThailand นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อพัดครับ
ชื่อพัด
ชื่อเทนครับ
ชื่อเทนวันนี้เรามาเชียร์บอล
ครับผม
เดี๋ยวมีคำถามง่ายๆก็คือฝรั่งเศสหรืออาร์เจนตินาเดี๋ยวพี่พัดก่อน
อาร์เจนตินา
อาร์เจนตินาแต่ใส่เสื้อฝรั่งเศสนะวันนี้
คือไปหาเสื้ออาร์เจนแล้วไม่เข้ากับผม
อ๋อไม่เข้าผมใส่เสื้อฝรั่งเศสแต่เชียร์อาร์เจนตินาแล้วก็พี่
อาร์เจนตินาผมฝรั่งเศสเลย
ก็คือเดี๋ยวเขาแข่งกันเดี๋ยวเรามาดูหลังจากนี้ว่าใครชนะ
เดี๋ยวนะ
แล้วก็แต่กันของพี่สองคนมาเดี๋ยวแจกวาร์ปกันหน่อยดีกว่า
เป็น IG ดีกว่า IG คนนี้ดีกว่า
IG คนนี้
คนนี้เขาอยากได้
ไอ้เหี้ย
IG หน่อย
10TCC ครับ
10TCC โอเคครับเดี๋ยวพี่ตามพี่เดนกันได้นะครับขอบคุณพี่สองคนมากครับสวัสดีครับ เราเจอตัวตึงแล้วเจอพี่โกยสวัสดีสวัสดีพี่โกยครับสวัสดีครับเดี๋ยวนี้มาเชียร์บอลบอลสุดท้ายวันนี้ให้ใครครับพี่อาร์เจนตินาหรือฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสครับ
ยังไงก็ฝรั่งเศสใช่ป่ะแล้วเมสซี่กับเอ็มบัปเป้เอาใคร
ก็ต้องเอ็มบัปเป้เราฝรั่งเศส
ขอบคุณพี่โกยมากครับติดตามพี่โกยได้ที่ช่องพี่โกยนะครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณเชอรี่สวัสดีครับเดี๋ยวสอบถามมาสัมภาษณ์ครับก็วันนี้เรามางานเชียร์ฟุตบอลโลกนัดชิง เดี๋ยววันนี้มีคำถามสั้นๆสัก 2-3 คำถามมาง่ายๆก็ว่า
เอาสั้นๆนะคะๆสั้นๆแค่จะเอาโอเคค่ะ
สั้น วันนี้อาร์เจนตินาหรือฝรั่งเศสครับ
อาร์เจนค่ะอาร์เจน
ฝรั่งเศสค่ะ
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
โอเคแล้วถ้าเป็นเมสซี่กับเอ็มบัปเป้รู้จักไหมสองคนนี้
รู้จักค่ะ
เมสซี่หน้าตาเป็นไง
เมสซี่หล่อๆหน่อยมีหนวด
แล้วคุณจินนี่นะครับ
ไม่ได้เชียร์ตามแมว
อ๋อเชียร์ตามแมวอ๋อก็คือเชียร์ตามแมวขอบคุณทั้งสองคนมากครับเดี๋ยวแจกวาร์ปก่อนดีกว่า
แจกวาร์ป IG กิระนาจุดลีนะคะ ฝากติดตามด้วยนะ
โอเค
จินนี่ PTM
จินนี่ขอบคุณทั้งสองคนมากครับ สวัสดีพี่ๆทั้ง3คนมากครับสวัสดีครับพี่ชื่ออะไรกันบ้างครับ
พี่ท็อปครับ
พี่ท็อป
ปื้มครับ
พี่ปื้มมาร์คครับ
เป็นไงพี่วันนี้บรรยากาศในงาน
โอ้
ของเราสนุกไหม
เป็นบอลโลกที่
เกินคาด
มันที่สุดในชีวิตละ
แล้วก็แบบมีคนเชียร์ด้วยนู่นนี่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นไงครับการบริการต่างๆเครื่องดื่มอาหาร
ดีมากครับ
บรรยากาศดีสนุก
เลย
สนุก
ก็เดี๋ยวก็ฝากพี่ๆแบบว่าแบบเอ้ยเชิญชวนถ้ามีแบบงานครั้งหน้าอีกอะไรเงี้ยก็แบบ
เอาจริงนะรอบถัดไปผมก็จะมาอีก มันสนุกก็ดูที่บ้าน
อยากให้คนที่ยังไม่เคยมาลองมาดูครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน
ต้องครับขอบคุณพี่ๆทั้งสามคนมากครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
ชื่อเอิร์ธครับ
ชื่อเอิร์ธ
ชื่อฮันครับผม
ชื่อฮัน
ของขวัญค่ะ
ของขวัญวันนี้เป็นยังไงบ้างสนุกไหมงานของเรา
สนุกครับ
สนุก
สนุกครับ
แล้วก็เป็นไงบ้างอันนี้เชียร์อาร์เจนตินาด้วย
ใช่ครับ
รู้สึกดีใจ
ดีใจครับ
ดีใจ แล้วก็บรรยากาศในงานของกิน
ดีครับดีดีครับผมครับ
ถ้ามีงานแบบนี้อีก NRX FPS จะมาอีกไหม
มา
ครับมาโอเคครับขอบคุณพี่ทั้งสามคนมากครับครับสวัสดีครับ เราเจอกับน้องพาโกะแล้วเดี๋ยวมาถามบรรยากาศความรู้สึกเป็นไงบ้างในงานเป็นไงบ้างครับ
สนุกสนานมากเลย แล้วก็แบบเป็นการเชียร์บอลที่สนุกที่สุดในชีวิตเลยอ่ะ เพราะว่ามีหลายคนที่แบบรักชื่นชอบในฟุตบอลเหมือนกันอ่ะ พูดตอนนี้ก็จะลิ้นพันนิดนึง
แล้วก็เป็นไงบรรยากาศตอนที่เมสซี่ชูถ้วยแชมป์โลก
อุ้ยดีใจมากเมสซี่แบบค่อยๆย่องแบบเนี้ยคือเขาน่ารักมาตลอดอ่ะ แล้วจนแบบคือฟางอะอยากให้เขาได้ชูถ้วยมากๆเลยอ่ะ แล้วมาวันเนี้ยคือเขาได้ชูถ้วยจริงๆอ่ะ
ครับขอบคุณมากโกมากแล้วก็เดี๋ยวถ้า NRX FPS Thailand อีกเมื่อไหร่เดี๋ยวอาจจะเชิญชวนแฟนๆมาร่วมงานด้วยกันอีก
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกเนาะ
โอเคครับขอบคุณพี่ปรากฏมากครับ สวัสดีครับเจ๊ดำวันนี้ รู้สึกไงบ้างในงานของเราวันนี้ที่อาร์เจนตินาได้แชมป์ด้วย
อันนี้อะไรอ่ะ สนุกมากเลย
สนุกมาก
เชียร์อิตาลีมาตั้งแต่เกิด
ปีนี้มาไหม
ไม่มา 2 ปีแล้ว 18 22 ไม่มาเลย
ไม่มาเลย
อาร์เจนชนะ อันนี้บอกเลยนะแบบ เราตื่นเต้นวันนี้มันสุดจริงว่ะ คือตามหลัง2ประตูตีเสมอ 2-2 ขึ้นนำ 3-2 ตีเสมอโดนตีเสมอ 3-3 มาชนะจุดโทษมันคือแบบ everything in football is happening That's it
บรรยากาศงานของเรากองเชียร์เฮกันสุดเสียงเลย
ฝากไว้ด้วย FPS Thailand กับ NR
เดี๋ยว
ฝากไว้ด้วย
ได้เดี๋ยวมีอะไรจอยกัน
ดีมากดีมากดีมาก
ขอบคุณเจ๊ครับ
ก็จบลงแล้วครับกับอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โลกนะครับผมปี 2022 ที่กาตาร์นั่นเองครับแสดงความยินดีกับแฟนๆอาร์เจนตินาและก็ลีโอเนลเมสซี่ด้วยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆ ลงท้ายกัน แล้วก็ ขอแสดงความเสียใจกับกองเชียร์ฝรั่งเศสด้วยแต่ไม่เป็นไรครับฝรั่งเศสก็เล่นดีมากๆเอ็มบัปเป้ก็ได้ดาวซัลโวไปด้วยนะครับวันนี้อย่างที่บอกครับเราพามารับชมงานของ NR collab กับ FPSThailand นะครับให้คุณดูบอลเป็นเพื่อนเรานะครับเราอยู่ที่โรงแรมมณเฑียรริเวอร์ไซด์พระราม 3 ครับตอนนี้บรรยากาศนะครับก็เป็นเวลาประมาณสักตี 2แล้วครับ มอบธงมอบถ้วย lucky draw กันเสร็จหมดแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะผลตอบรับดีเลยทีเดียวนะ ก็สนุกมากครับ วันนี้ก็มีบรรยากาศให้ดูกันคร่าวๆนะครับว่าเรามาทำอะไรเราถ่ายทอดสดกันนะครับเรามาดู WatchParty กันแล้วหวังว่าอนาคต WatchParty ของไทยแลนด์เราจะทำให้มากกว่านี้ครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็น Valorant ไม่ว่าจะเป็น PUBG ฝากติดตาม community นี้กันด้วยแล้วกันนะครับนอกจากการถ่ายทอดสด วันนี้เก็บของแล้วแล้วเดี๋ยวคงกลับไปพักผ่อนกันแล้วครับเพราะพรุ่งนี้มี PUBG ต่ออีกไปเจอกันนะคิดถึงทุกคน
ติดตามถ่ายทอดสดของพวกเราได้ที่ www.twitch.tv/fpsthailand ทั้งเกมทั้ง e-sport และไลฟ์สไตล์รอคุณอยู่ครับ